สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะพามาดูวิธีการวัด คาปาซิเตอร์นะครับเป็น ที่อยู่ในตัวมอเตอร์พัดลมนะครับ อยู่ในคอมเพรสเซอร์แอร์อย่างนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลย อันดับแรกนะครับนี่เดี๋ยวเราจะพามาวัดตัวนี้คาปาซิเตอร์ที่อยู่ใน พัดลมนะครับไม่ว่าจะเป็นพัดลมของแอร์หรือพัดลมในบ้านเราที่เราใช้นะครับจะมีตัวนี้อยู่ เบื้องต้นวิธีการวัดนะครับเราสังเกตจาก ค่าครับอ่านดูค่าที่ nameplate นะครับอันนี้ หนึ่งจุดห้า ไมโครฟาราดนะครับเห็นไหมครับ หนึ่งจุดห้า คล้ายๆตัว U นะครับเนี่ย ยู เอฟ บวกลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสเปคของมันนะครับเนี่ยสี่ร้อยห้าสิบทนแรงดันได้สี่ร้อยห้าสิบโวลต์ เอ ซี นะครับอ่านี่เป็นอุณหภูมิเราดูแค่ตรงนี้นะครับดูโวลต์ แล้วก็ดูค่า ค่าที่เราวัดจะต้องได้ ตามนี้นะครับ บวกลบนิดหน่อยนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับบวกลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นที่มันใช้ได้ปกติมันจะขึ้นแบบ ตามนี้แหละใกล้เคียงแบบเป๊ะเลยนะครับเดี๋ยวเรามาวัดกัน ใช้มิเตอร์ดิจิตอลนะครับ ตั้งย่านมาที่วัด คาปานะครับตรงนี้นะครับเห็นไหมครับเนี่ยที่มีขีดขีดตรงนี้ตรงนี้ อ่า อ่าเลือกมาแล้วนะครับ แล้วมากด select นะครับเลือก เดี๋ยวนะครับอ่า ย่านนี้มันจะขึ้นหน่วยสูงสุดนะครับหน่วยตรงนี้เป็น N เอ็น เอฟ นะครับมันจะขึ้นหน่วยสูงสุดอ่าเป็นออโต้แหละครับนาโนฟาราดนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการวัดนะครับวัดค่า ก็ สายไหนจิ้มสายไหนก็ได้นะครับทั้งสองสองเส้นเลย อ่า ฝั่งละเส้น จะเป็นฝั่งไหนก็ได้ ครับ เห็นไหมครับอ่าอันนี้ อ่านค่าได้ หนึ่งจุด สี่แปดศูนย์ ตัวนี้คือ หนึ่งจุดห้า นะครับ อย่างเงี้ย อันนี้ถือว่า ใช้ได้นะครับคือใกล้เคียง ก็บวกลบดูนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งจุดสี่ กับ หนึ่ง จุดห้า มันหนีกันแค่ อันเดียวเดี๋ยวเราลองกลับสายดู ถ้ามันหนีกันเยอะๆนะครับแสดงว่ามันเสีย หนึ่งจุดสี่แปดศูนย์ ไมโครฟาราดอันนี้ หนึ่งจุดห้า นะครับ อันนี้เป็นตัวใหม่นะครับเอามาลอง เดี๋ยวเราจะมาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ อยู่ใน คอมเพรสเซอร์แอร์ ตัวนี้ค่า สามสิบห้า ไมโครฟาราดนะครับเดี๋ยวเรามาวัดดู นี่ครับก็จิ้มเลยขั้วไหนก็ได้นะครับ อันนี้จิ้มแล้วนะครับเนี่ย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งแปด ค่าไม่ขึ้นเลย นี่นะครับ สามสิบหก เดี๋ยวนะครับเดี๋ยววัดดูใหม่ มันตัวนี้เป็นตัวที่ถอดออกมา สามสิบหกจุดแปด ก็คือตัวเนี้ย เราลองมาบวกลบดูนะครับอันนี้ค่ามันไปสามสิบหกละ มันออกตัวไม่ได้นะครับตัวนี้ที่ถอดออกมาเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปแล้ว ต้องเอามา เดี๋ยวดูอีกรอบนะครับ เนี่ยไม่ขึ้นคือขึ้นบางครั้งเห็นไหมครับเมื่อกี้ขึ้นเนี่ยนะแต่ตอนนี้ไม่ขึ้นละ อ่าเห็นไหมครับ อันนี้ขึ้น ขึ้นแต่ลักษณะว่าค่ามันหนีไปแล้วนะครับสามสิบห้าปนี้ไปสามสิบหก อ่ามันยืดนะครับอ่าเดี๋ยวเราดูฝั่งนี้ กลับด้านดู อันนี้ไม่ขึ้นนะครับเห็นไหม ปกติมัน วัดมันจะต้องขึ้นทุกรอบเป๊ะๆนะครับอันนี้ในลักษณะว่า จะเสียบ้างไม่เสียบ้างก็คือมันทำงานไม่ได้นะครับออกตัวไม่ได้ตอนนี้มอเตอร์ออกตัวไม่ได้อันนี้ถอดมาเปลี่ยน ครับ ก็ลองเอาสามสิบห้านะครับไปบวกลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ดูนะครับ มันจะไปเท่าไหร่แต่ว่าวัดอีกครั้งหนึ่งมันไม่ขึ้นละ จริงๆวัดมันจะต้องขึ้นทุกรอบนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับวิธีการวัดคาปาซิเตอร์เพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้ไปดูต่อยอดดูนะครับพัฒนาทักษะตัวเองดู ในการซ่อมงานนะครับ คลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ